Pilot, the
โหลดไม่นาน มากนะผมลงใน SD
Our only chance of survival is to rendezvous with Major Anderson, 60 clicks from our current location.
Blood and Rust
We will have to improvise and adapt if we wish to survive.
ตอนนี้เรายังมีแค่อาวุธเดียวนะ จะ <laughs> ปล่อยให้ไททันตัวอื่นเขายืนโล่ๆกันไปเราต้องยืนหลบๆหน่อย <laughs> เราต้องป๊อตๆหน่อยนะเราบวกมากไม่ได้เดี๋ยวพัง ล็อกว้าว ไปซะเอาไปพังด้วยมึงอะ ต้องใช้ cover ด้วย อย่าจะแดด <laughs> นั่งอีกอะหลงปุ่มอีกอะ ยังไม่รู้เรื่องยังไม่รู้เรื่องโอ้ยใครมันล็อกวะ รอเกาะรอเกาะฟรีชาร์จก่อนแล้วเข้าไป หาก่อนใครมันล็อกเรา <laughs> กูเลงรอเลยเนี่ย ตุยอ่ะ โอ้ ไป Burst Core มาแล้ว Burst Core อ้าวพอกูเปิดปุ๊บมึงไปอีกฝั่งหนึ่งเลยชิบหาย เฮ้ย ใช้ฟรีเลยเนี่ย <laughs> รู้งานรู้งาน <laughs> เฮ้ยโอ้ยไม่ใช่ ulti ไม่ใช่ ulti <laughs> ulti ต่อหน้าเลย <laughs> ไอ้แม่งรู้งานอ่ะพอผมใช้ ulti ปุ๊บ ถอยเลย ผมไม่ค่อยถนัดใน Protect Shield นี้เท่าไหร่เลย Enemy Titan down ใครมันยิงมาเนี่ยล็อกคืนสนองไปซะ ไว้อันนี้เพื่อนนี่หว่า <laughs> ตกใจ หรือว่าใคร มา อันนี้ได้ใช้ของจริงแล้ว เฮ้ย ไป ใช้ไปเลยตัวเดียวกูใช้ <laughs> แบตเตอรี่อยู่ข้างในอ่ะเดี๋ยวลงไปเอากัน ดูปืนด้วย โอเคอันนี้มันปืนไว้สู้กับไททันเลยนะแต่ผมไม่เอา ไป มาให้ผมนี้ ได้ปืนมาอ้าวไอ้เหี้ยกดออกทำไมวะ <laughs> กูกดออกทำไมวะ นี่เป็น โชนนะผม
Great. New Titan weapon will be useful.
อาวุธใหม่แจ่มมาก
Be most beneficial to our success. Pilot, with the tone loadout, we can lock onto enemies and target them with tracking rockets. This will be useful in direct combat.
ต้องป๊อตๆหน่อย เนี่ยเอา เราค่อยๆเอาทีละตัวนะครับผม
Warning, detecting hull damage.
ปุ๊บเรียบร้อยแตกตัวหนึ่ง เฮ้ย ไอเอาเข้าไปใกล้เฉย
Warning, our reactor is unstable.
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
Replacement battery required.
ไอ้เหี้ย สู้ใกล้เฉยมึงเป็นไททันยิงไกลนะ
Excessive damage.
อย่าลืมมึงนะ
Warning.
อย่าลืมนะครับว่าคุณเป็นไททันยิงไกลนะ โอ้คุณมาวิ่งใส่ผมอย่างนี้เลย อ้าว เนี่ยทีไม่วิ่งมาไม่วิ่งมาเราอะ
Battery required.
ไปต้องมีคนพังสักข้างหนึ่งวะ
Enemy Titan down. Pilot, our path through this facility is blocked by a flow regulation gate.
โอ้โห
There should be a
ปาระเบิดไล่เอานี้ดีกว่า
interface nearby.
เอานี้มาเคลียร์พวกทหารเล็กดีกว่า นะไม่ต้องยิงให้มันเมื่อย ดูเหรอ อ๋อปลาถังมาแล้ว โอเคใช้ทางลัดแป๊บ <laughs> เราไม่ต้องไปผ่าดงทหารนะผมขึ้นมาตรงนี้เลยนะ
Maintenance override engaged.
นะจำได้ผมแต่ก่อนผมใช้บ่อย
Beginning flow regulation.
ทางลัดเนี่ย
Warning, toxic fumes dispersing in main chamber.
จริงๆมันจะให้ เราแบบไล่ฝ่าไป
Activating control room safety exit procedures.
ทางนี้แล้วก็วิ่งอ้อมมานะ แต่เราวิ่งลัดไปอย่างนี้เลย
Pilot, the safety airlock has sealed you in the control room. You must find another way out. We have no choice but to split up.
โอเค
Got it. I'll find a way out.
เข้าใจแล้ว
Nearby exit will most likely lead further into the reclamation facility.
วะ
Pilot, I am tracking your location. Recommend you seek an exit.
อันนี้ เคเบอร์แล้วฮะเคเบอร์เคเบอร์ ระวังไป
You got it, BT. You do the same.
Copy that, pilot.
เรเบอร์เราไม่เอาดีกว่า เวทไฟเหรอวะ สปีดไฟดีกว่า เน้นเงินกระสุนเยอะไว้ก่อน <laughs> นะผมนี่มันสาย LMG อยู่แล้ว
This is Kane.
ไป
What we have here, my IMC and militia friends, is a failure
มาไงมาวิน
to communicate.
มาวินมาแวะมาวินมาแวะ
And that's okay. That's okay. That's all.
Who was that?
ใครอะบีที
Accessing files. Kane, a mercenary commonly affiliated with the Apex Predators,
<laughs> นี้เราต้องระวังหน่อยนะเพราะสไนแม่งเยอะ ตรงเนี้ยเนี่ยเคเบอร์ลืมเลยเนี่ย <laughs>
a well-known narcotics user and supplier.
อ๋อ วัดเมื่อกี้อยู่เฉยๆก็
Plenty militia left in the facility, just so you know, this is Kane's place.
หยุดเอม
You're welcome to stay as long as it takes to kill you.
Which, by the way, not
อยากใช้ Kraber สู้นะแต่ผมแม่งเกลียดว่ะ <laughs> เกลียด Kraber ชิบหายเลย ทั้งใน Titanfall ทั้งใน Apex เลยผมแม่งเล่นไม่ได้ว่ะ Kraber มาละอันนี้งานหยาบของจริง <laughs> เจอหุ่นนี้แล้วเจอหุ่นนี้แล้วนี่กูสู้ยากชิบหายเลยนั่นไง <laughs> คือมันอึดอะ มันไม่เหมือนคนอะคนมันเข้า headshot นัดเดียวก็ไปแล้ว
Who was that?
Accessing files. Kane, a mercenary commonly affiliated with the Apex Predators,
Any militia left in the facility, just so you know, this is Kane's place.
a well-known
เนี่ย
You're welcome to stay as
narcotics user and supplier.
อันนี้แค่คนนะ
long as it takes to kill you.
<laughs> คนยังอึดได้แค่ขนาดเนี้ย
Not
<laughs> หุ่นนี่แม่งไม่ต้องพูดถึงเลยหุ่นอะ แต่ผมต้องใช้ Kraber สู้แล้ววะ จำเป็นวะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ไปแล้วดิ จำเป็นต้องใช้ Kraber ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ไป จะยิงแข่งจะยิงแข่งนะ หมดยังโอเคหมดแล้ว หมดแล้วก็เปลี่ยนคืน เดี๋ยวทักทายกัน ไปไปพร้อมเอาให้พร้อม <laughs> อย่าไปแบบทั้งอย่างนี้ <laughs> จะไม่รอด
This is Raccoon 3, 9th Militia Fleet. We're held up in the reclamation facility. The ISDF and through mechanized infantry. We're trapped.
อ้าวเดี๋ยวจะตาย
I'm detecting friendly militia forces along your path. They may need assistance.
Captain, I see something moving by the pipe. Eyes up. It's a friendly pilot.
ใจเย็นนะผมใจเย็นพวกเดียวกันนะพวกเดียวกัน
Hold your fire.
เปลี่ยนปืน
Look at his helmet.
สวิตช์ไฟเดี๋ยวมันหาเก็บเพิ่มไม่ได้ละ
Our squad is taking a beating.
อีวา
They could use some help up ahead.
เก็บอีวาซ้ำเป็นเวอร์ชันเพิ่มกระสุนนะ ไหน เอาคาเดี๋ยวคา SMG เฮีย ผมอยากให้ปืนนี้แม่งมา Apex ที่หายเลย มันเป็น MG ที่ผมว่าแม่งเล่นสนุกเลย นะแต่ป่านนี้ยังไม่มา Apex เลย <laughs> ขาย MG เนี่ย ไป จุ๊บ เจอหุ่นอีกแล้ว ไอ้เหี้ยกูเกลียดหุ่นชิบหายเลย เดี๋ยวเปลี่ยนเอาไอ้สตาร์มายิงหุ่นแทนนะ มันเข้ามาข้านเข้ามา พังพังพัง ไว้ระเบิดระเบิดระเบิด L-Star นี่มันเคลียร์หุ่นดีจัดอะ พอเห็นแล้วก็ช้ำใจที่ผายเฮีย L-Star เกมนี้อย่างโหดไปพอไป Apex ปุ๊บปล่อยทันที <laughs> กากทันทีทันใด เอาเตอร์20 นัดด้วย เดี๋ยวผมเล่น L-Star ต่อเดี๋ยว เล่น L-Star ต่อเดี๋ยว เพราะ drop เยอะ ตอนนี้มี <laughs> ไอ้เหี้ยหาปืนเล่น <laughs> ไป ผมเองนี่มันยังไงกันเนี่ยฮะ ไปเลยเต็มไว้
The wearing of a hazmat suit is required at all times within this facility.
มาR97 ก็ได้ ตอนนี้มีปืนอะไรกระสุนเยอะๆเอาเลยเอาไว้ก่อนเลย โถมเลยครับ โอ้ ชิบหาย ผมโถมด้วยระเบิด เดี๋ยวกระสุน เนี่ย ลืมจังหวะ B-hop แล้วแต่ก่อนผมกด B-hop ได้อะ
Where am I going, BT?
We must proceed through this facility and continue to the rendezvous point with Major Anderson.
นี่ ฉันต้องไปไหนเนี่ย ฉันกำลัง ไปไหน
It is our only chance of survival.
ไว้ แตกไปซะ พยายามเล็งหัวไว้นะ <laughs> จะได้ตายไวๆ
Now filtering.
ไว้กูจะตายไวเหมือนกันเนี่ย
Dome 1.
ไอ้เหี้ยยิงแรงที่ผายเลย เอาหนโคลก engage เรามาเคลียร์ก่อน ตายซะ
So I got word that there's some Vanguard class Titan and an SRS pilot taking out my IMC support.
ตรงนี้ก็ตึงเหมือนกัน ชก ล่องหนอยู่ไล่ชกเลย
Whoever you are.
ไอ้เหี้ย
Not bad at all.
ไอ้พวก หุ่นอืดแม่งมาอีกแล้ว Terminator
I just hope you're better than the last one I killed.
จักกลเหรอ จักกลคนเกเรอะเราอะ ออกศึกข้านึกแต่ลบแต่ลบ ไว้ที่ผาย อย่า เกือบ <laughs> ไอ้เหี้ย นึกว่ามีคนเดียวผมเลยโดดใส่ เอาเตอร์มาเล่นแทน
Attention, there is a deceased prowler in subjunction 3A, requesting immediate removal.
ไอ้เหี้ย shotgun ยิงระยะนี้ <laughs> อีบา หาทิ้งไปจ้ะ โอ้ย shotgun เกลื่อนเลย เลเบอร์อีกแล้ว เลเบอร์เยอะชิบหายเลย
Hazardous waste pumps now filtering automated testing facility, Dome 2.
Pilot, exercise caution.
จุ๊บปีนลัดอีกแล้ว <laughs>
You can say that again.
Pilot,
พูดอีกครั้งดิ
exercise caution.
จ้ะ ให้กูขึ้นได้เถอะ แมบ
Pilot, our paths will intersect just up ahead.
แงบ ไว้ ไว้ อ่ะเก็บก่อนเก็บก่อน <laughs> แต่ผมเล่นเนี่ยก็แบบ
Great. Sounds good.
Scans indicate
ผมไม่เคยมาเก็บเลย
IMC security forces. Prepare yourself, pilot.
จ้ะ ไปต่อ หนทางยังอีกยาวไกล จึ๊บ เจอแล้วพิธี เนี่ย ดีใจที่เจอโอ้โห
It's good to see you, buddy.
It is good to see you too, pilot. The controls to deactivate the sludge flow are in the next chamber, marking your HUD.
ครับ checkpoint มีอะไรเปลี่ยนไหม ไม่มี โอเค ระวังนะผมตรงนี้แม่งมี snipe นะ <laughs> ผมเลยหลบหลังเสาไว้ก่อน เดี๋ยวตายหาก่อนไอ้เหี้ยเคเบิลแม่งเล็งอยู่
IMC Security Forces. I guess that's why they pay me the big bucks.
เอาหัวไป
You want something done right, you do it yourself. All right, scrubs, enough's enough. I'm coming down.
เอาจะถีบแล้วจะถีบแล้ว <laughs> จึ๊บ reload
We will need to deactivate the sludge flows in order to regroup.
เอานี่ว่ะ 201 ด้วย
I have marked the controls on your HUD.
ปืนเทพนะครับผมเป็นปืนที่อยู่ทั้งใน Apex ทั้งใน Titanfall นี่แม่งเป็นปืนแบบไอ้เหี้ยปืนเริ่มต้นสุดเทพอ่ะ201เนี่ย แต่อยู่ใน Apex จะชื่อว่า301นะ <laughs> มันคือปืนที่สุดเทพนะ ลืมไปว่าต้องมากดอันนี้ กูก็สไลด์เล่นไปมาอยู่แหละ ผมเตรียมตัว จริงๆแค่แบบกดปุ๊บมันจะมีศัตรูมาเป็นเวฟนะครับผมแต่ผมจะวิ่งลัดนะครับ <laughs> นะครับเพราะตรงนี้ผมว่าแม่งยาก นะครับผม
Filter system.
ไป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 ต้องรีบไปก่อนที่ระเบิดจะมา
Emergency shutdown initiated.
<laughs> มันจะมีตัวระเบิดพีชีพมานะครับผมรีบไปก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ
Pump shutdown sequence at
เค บีทีไปรีบมารีบมา
20%.
รีบมาเดี๋ยวระเบิดมาหากูก่อน โอเค จริงๆถ้าแบบไม่เล่นทางลัดนะเราต้องสู้ให้หมดเวฟก่อนนะผมเดี๋ยวประตูก็จะเปิดนะผมเนี่ยให้แจ็
Pilot engaged.
คมันมาทางนี้นะครับ
The sludge falls contain a high concentration of heavy metals.
เนี่ยทางนี้ แต่นี่ผมลัดมานะผมนะ
They are interfering with my targeting systems.
ดูแล้วก็ไปทำตามได้นะ
So I'm gonna have to do all the work?
เป็นทางหนีรอด
For now, yes. Protocol 2. Uphold the mission. Our orders are to resume Special Operation 217.
นี่ทางลัดใน เกมมันก็มีอีก
Rendezvous with Major Anderson at the SRS.
เยอะแยะนะผมแต่บางทีผมก็แบบลืมแล้วว่ามันมีอะไรบ้าง
You were not invited to Kane's party.
มาพบกับ boss fight ตัว แรกนะ ผม เชน
And that's why you're dead. <laughs>
เป็นไท ทันนะผมใช้ไฟนะ
Well, wow. Another runaway hero. With an SRS Vanguard class titan.
ดีใจ ดีใจได้เจอไททันระดับ Vanguard class
Now we're talking!
มาเลยนอม
To a knife fight.
ไอ้เหี้ย <laughs> แม่ง
Let's get this party started, scrub.
ไม่แน่จริงอ่ะแน่จริงตัวตัวกูเนี่ย <laughs> ต้องเรียกพวกมาช่วย ผมเคลียร์ลูกน้องก่อนเลยนะ อ้าวที่ผายเฮีย cover บัง
Pilot, avoid any pulls
เรียบร้อยปัง
They cause heavy damage.
ครับผม ไททันตัวนี้ผมพยายามจะสู้กับมัน ใกล้ๆนะผม
So going to enjoy kicking that Titan
เพราะเป็นแบบไททันประชิดนะ
scrub.
พยายามสู้กับมันไกลๆนะ เนี่ยมันจะพยายามเดินเข้าประชิดเรานะผมเราก็พยายามเดินถอยไปเรื่อยนะครับผม
First
Like that? Yeah? Feeling it?
Warning.
บูมไป มันวางแก๊สแล้วนะ
First warp activated.
ไปอันติแล้ว นี่ โอ้โหพวกนี้รู้งานรู้งานพอกวนตีปุ๊บถอยเลย <laughs> ไอ้ยิงฟรีเลย อันติผมกดปุ๊บมันจะใช้แบบยิงอัตโนมัติเลยนะผมนะไม่มีการให้เรายิงเองนะ ไม่ให้ไม่จนมันรีเกาะเสร็จแล้ว จึ๊บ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 เดินวนเดินวนไปเรื่อยนะผมอย่าให้มันประชิดเรานะ โอ้ย
Not afraid to kill close, scrub.
เนี่ยจุกรอบเสาเนี่ย <laughs> เล่นเล่นก็เป็นหนังนั้นเลย
Walk away, scrub, walk away.
โอ้แดดไม่ได้
Only a matter of time before I rip you out of that cockpit anyway.
เฮียแดดหมด พอกูกดตั้งการ์ดปุ๊บไปอ่ะ อ่านเลย
First warp ready.
Go ahead, go ahead.
ไออันติ
Kane can take a few hits.
I can keep going
อ๋อ
all night, but
ไอ้เหี้ยกล้องกูหันไม่ทัน
you gotta sleep sometime.
ยาหมดแล้วนะผมต้อง save หน่อย เอ้าเหี้ยไปโหลดตรงนั้นพอดี เอาอีกอันหนึ่งก็ได้ ชึบชึบหนึ่ง สองสามยิงหันเล็ง หนึ่งสอง สามไม่โดนสามไป หนึ่งสองสาม สามไป <laughs> เรียบร้อย อ้าวยายไม่หมดด้วยว่ะ <laughs> มโนไปเองว่าหมด ยังมีอยู่อันนึง
Well done, pilot.
อ้าวอยู่นั่นก็มีอีก
Kane's helmet radio is still intact. We should retrieve it.
ผมเก็บเล่นๆเลยแหละ มา เออ เออ จึ๊บจึ๊บนะ เอาสัญญาณพวกมันมาฟังนะผม
Sloan, this is Blisk. The IMC have almost sealed the Ark. It's time to prepare the Draconis.
Copy. Got myself 3 captured militia. What shall I do with them?
Ah, just kill him.
ให้มันได้ฟัง เสียงสุดท้ายนะ
I'm on my way. Slow now.
The ability to decrypt enemy communications has a strong history in warfare.
ยิงเล่นนะกู เงี้ยวเงี้ยว
This will work to our advantage. In order to survive, we must keep moving.
<laughs> ยิงไม่เข้าไอ้เหี้ย